วันนี้ เดี๋ยวไปดูนะว่าเส้นทางใหม่ที่ ใช้จะใช้สัญจรระหว่างกระทู้กับกับป่าตองเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะผมเห็นมาคร่าวๆแล้วว่ามันสูงมากเดี๋ยวเราไปดูกันว่าของจริงมันสูงหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ กลับมากับแก๊ปอีกครั้งครับผมไม่มีตังค์ ช่วงนี้ช็อตเลยช่วงนี้ช็อต พอช็อตปั๊บเราก็ต้องกลับมากับแก๊ป โอ้โห ทางทาง ไปดูสิ นี่ก็คือทางที่จะเข้าไปใน ถนนเส้นใหม่ ไปดูดีกว่าไปดูดีกว่าอุ้ยนี่เขาถมหินอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ย เราใช้สิทธิ์ของการเป็นแก๊ปมาขึ้นมา โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ก็สามารถฐานนะเนี้ย อุ้ยนี่น้องช้างนี่ว่ะ ขึ้นไปดูนี่ ลากเกียร์สองไหมฮะ ลากเกียร์สองไปเครื่องจักรกำลังทำงาน โอ้ถนนก็กว้างอยู่เนี่ยสองก็ถือว่าสองเลนนี่ขับสวนกันสบายครับ นี่ดูดูเดี๋ยวให้ดู ผมจะนับให้ดูแต่ว่าก็น่าจะต้องแบบคนมีฝีมือหน่อยอ๋อแถวนี้มันเป็นทางอยู่แล้วนี่ว่ะอ๋อเป็นทางช้างเดินนะ อ๋อมันเป็นทางช้างเดินมาก่อนนะเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูเก้าหนึ่งก็มิดหนึ่งอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดโอ้ประมาณแปดเมตรได้อยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจุดไคลแม็กซ์มันไม่ได้มีแค่นี้นะทุกคน นี่ขึ้นไป โอ้ชันเหมือนกันนะเนี่ยจากตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ คนขับก็ต้องมีฝีมือเอาจริง ก็คือเป็นทางใช้สัญจรชั่วคราวอ่ะมันไม่ได้แบบ นี่ดู โอ้โหพระเจ้า มันเห็นวิวป่าตองมาเลยฮะ นี่ตอนแรกดูมาจาก เส้นทางเขาป่าตองเดิมนี่ผมคิดว่ามันจะสูงนะ พอขับขึ้นมานี่โอ้โห สูงมาก ตอนแรกก็คิดว่าเอ้ย ดูจากป่านี่ดูวิวป่าตองดูวิวป่าตองคุณโอ้โห สุดยอดนะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่า อืมดูโอ้โห สุดยอดอะ เห็นเขาป่าตองหมดเลยทุกคน มันธรรมดาเสียที่ไหนล่ะครับนี่ ดูสิครับพ่อแม่พี่น้อง อือหือวิวร้อยล้านวิวร้อยล้านบอกเลย เราไปถ่ายปาโนรามาหน่อยดิ โอ้โหไม่ธรรมดาทุกคน ว้าวสวยมาก ไปไปเราขับไปดูมันไปทะลุที่ไหน เดี๋ยวเราขับไปดูก่อนว่า เส้นทางมันจะเป็นยังไง ขึ้นไปลำบากไหมวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหนี่มัน อือหือ นี่แบบว่า ถ้าเกิดไม่ลาดคอนกรีตนี่มันยากมากนะอ๋อนี่ตรงนี้มีจุดนี่ให้ดูให้ดูจุดอะ โอ้นี่ก็ทำเป็นที่แบบว่าสำหรับ ฝั่งอ่าสำหรับให้รถสามารถสวนกันได้นะเนี่ยตรงเนี้ยแบบ พักอะพักถ่ายรูปได้เนี่ย เฮ้ยนี่ตรงนี้ทำ viewpoint ได้เลยอ่ะโดยเฉพาะตรงนั้นนะทำ viewpoint ได้เลยครับทุกคน มันจะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของ phuket เลยเนี่ย อันนี้เท่าไหร่โอ้โห โคเบร้อยยี่สิบฮะ เอส เค Version โอ้โหรถในฝันเลยครับพี่น้องตัวนี้ นี่คือเป็นรถแมคโครร้อยยี่สิบในฝันของผมเลยว่าผมอยากจะมีแบบนี้ เคยบอกพ่อไว้ตอนเด็กๆว่า ดูสิ โคเบหัวคอปเตอร์มาร์คไฟ โคตรสวยครับพี่น้อง ชอบอะครับ โอ้นี่ดีนะเนี่ยผมมาวันนี้ฝนไม่ตกนี่ถ้าฝนตกนี่โอ้ นี่ทางวิบากชัดๆต้องใช้สูตรขับวิบากครับถ่วงไปด้านหน้าโอ้โห ขึ้นมาดูขึ้นมาดู นี่ด้านนี้ก็เห็นนี่โอ้มันเห็นหมดเลยครับดู ทางเส้นเดียวเห็นหมดทั้งแบบว่า ด้านนี้คือกระทู้นะครับแล้วก็เห็นไปถึงนู่นเลยในเมืองแล้วก็เห็นไปถึงฉลอง และเห็นไปถึงหมู่เกาะฟิฟิด้วย ด้านนี้ก็เป็น อ่า กระตากอรุณนะครับ โอ้เขาเดียวเห็นหมดทั้ง phuket อ่ะ สุดอะ ขึ้นมาขึ้นมา แต่ดินผมไม่ค่อยชอบลักษณะดินของที่นี่เลยมันเป็นดินเหนียวปนทราย โอ้โห น่าจะไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ย เรียบร้อยฮะ น่าจะ น่าจะตันแค่นี้แหละ ไปได้เปล่าวะ รถติดแล้ว ผมว่าผมน่าจะไปไม่ได้แล้วแหละ ด้วยนี่ว่าแถวนี้ทุกคนมันมีเหมือนแบบว่าให้รูดรูดอะไรด้วยสักอย่าง โอ้ยสองสิบสองสิบอะ รถใหม่นี่อะรถใหม่ผมชอบแบบนี้เสียง รถใหม่เสียงก็เรียกว่า เสียงของ ของโซ่เวลาเดินมันดังตัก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  มันแน่นดีถ้าถ้ารถเก่าๆแล้วเนี่ยเงียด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 แสบหูมาก เสียงเงียบมากนะโคมัสุสองสิบ เดี๋ยวเรา น้าก็บอกว่าผ่านไปได้เดี๋ยวผมจะลองผ่านไปดู นี่จะเดินไปจอดละ อ๋อก็คือเส้นทางนี้เมื่อก่อนเนี่ยครับมันเป็นเส้นแบบว่า jungle อะ แบบให้นี่นี่ไงเห็นไหม เป็นเส้นที่แบบว่าให้คน เล่นอืม อะไรนะก็เรียกเล่นสลิงอะครับนี่เห็นไหมโอ้วิวสวยมากเลยผมไม่เคยขึ้นมาเลยเนี่ย นี่เห็นไหมฮะมีให้เล่นสลิง อ๋อแบบนี้นี่เอง ว่าทำไมพี่ๆก็บอกว่า โอ้ยแต่ว่าดินดูดมากนะเนี่ย รู้สึกถึงความดูดของดินเดี๋ยวปรับเกียร์หนึ่งก่อน ถึงว่าทำไมพวกพี่ๆ พวกพี่ๆรถมอเตอร์คอร์สก็ชอบขับกันมาแถวนี้ ว้ายลึกจ้ะลึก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  ไปไปไป โอ้โห โดนหลอกมาแกงไปเนี่ย แต่ก็ได้อยู่ มันเป็นดินเหนียวนะสิครับทุกคน โอ้โหลงได้ไหมเนี่ย เช็คดูสิ ลงได้เป้า โอ้ลงได้ลงได้ลงทางนี้ได้ ครับโอ้โหชันชิบหาย อุ้ย พูดไม่เพราะอีกแล้ว ไม่เป็นไร วันนี้สวมวิญญาณรถวิบากฮะ ไปตาม ร่องของรถขุดนะผม ลงเกียร์หนึ่งไป วันนี้มาสอนทักษะการขับรถลงเขาอะ เบรกหน้าเอาไว้เบรกหน้าเอาไว้ ว้าย โอ้โห มันไหลนะเนี่ย นี่มันไหลครับทุกคน ผมมีโอกาสที่ผมจะล้มได้นะเนี่ย เพราะว่าล้อหลังตอนนี้ล้อหลังไม่หมุนแล้ว เอาละปล่อยเลยปล่อยไปปล่อยไปไม่ต้องแตะเบรกอะ ปล่อยไปปล่อยไปโอ้โห สุดยอดพี่น้อง ถนนดีๆมีไหมครับ อ๋อไปลำบากพี่ มันไปได้มันไปไม่ได้มันรถออโต้ผมวะ มันลำบาก
แต่ว่าไปแต่พี่มาจากป่าตองไหมนี่
มันมัน
มาจาก ต่างรามคาใช่ไหม
อ่า มันไม่รู้หรอกถ้ากลับไปคนเดียวน่าจะได้อยู่แล้ว
ยังไกลไหมนี่จากนี้
ไม่ไม่ไกลแล้วนี่ผมขึ้นเนินไปนี่ไป สักนิดก็ตึงแต่เขาตามคนกรีดอ่ะมันมันดินตรงนี้มันมันอ่อน
มันอย่างอ่อน
แต่ข้างบนนู้นมันเป็นดินแข็งไหมเบื่อ อ๋อต่อโอ้ยสนุกเว้ย ฝึกความเป็นอ๋อนี่นี่ นี่ ฝึกความเป็นนักวิบากในตัวคุณนะเส้นนี้ช่วงนี้ อ๋อได้อยู่ได้อยู่โอ้ อย่าเพิ่งซิ่งไปน้องเอ้ยสนุกดีครับทุกคนสนุกดี เอ้ย อีหยังวะนี่ คือสิเป็นจังซี่ อ๋อนี่ไงเป็นคอนกรีตอ๋อนี่สงสัยน่าจะเทเมื่อคืนแล้วโดนฝนทำงานนะ โดนฝนเล่นงานแน่นอน แต่ว่าไปนี่เขาก็ทำเร็วเหมือนกันนะทำเร็วมากครับทำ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 เร็วมาก ด้านนี้ก็ใช้ได้อยู่ ก็ แต่ว่าผมผมชอบผมชอบตอนที่ผมลงเนินมาตรงนั้นมากเลยมันจะแบบรถมันจะสายๆหน่อย มันเหมือนแบบ feel ได้ขับรถวิบากอีกครั้ง แต่ขาขึ้นนะน่าจะขึ้นลำบากขาขึ้นนะผมว่ามันมันขึ้นลำบากแน่เพราะว่า มันอาจจะฟรีมันอาจจะฟรีทิ้งนะครับ ก็คือล้อมันอาจจะฟรีแต่ขาลงอ่ะรถสไลด์ลงมาแจ่มมาก เฮ้ยสนุกสนุก อ๋อเป็นของ zipline นี่เองครับผม ครับ เลี้ยวเข้ามาตรงนี้เฮ้ยหมาอย่าไล่สิปะโท อะไรวะพวกเองนี่ เฮ้ยทางใช้ได้อยู่อะ โอ้นี่แบบโอ้โห อยากได้ ร้อยยี่สิบห้าบังลมโดดเนินเลยอะเจอแบบนี้ ซิ่งมานี่กระโดดสุดยอดอะ มันก็ผ่านแบบว่าสวนยงสวนยางหมู่บ้านของ อ๋อตรงนี้เป็นปางช้างปางช้างบางก๊อบอะปางช้างบางก๊อบ ไม่มีใครไม่รู้จักบางก๊อบผมบอกเลย โอ้นี่ตรงนี้ก็สไลด์สไลด์เยอะเหมือนกันนะเนี่ย แปลว่าฝนมันหนักจริงๆครับปีนี้ phuket ดูสไลด์กันแบบสไลด์กันเยอะมากครับสไลด์กันเยอะมาก อ๋อสุดท้ายแล้วมันมันมาออกที่ปางช้างบางคอบนะปางช้างบางคอบนี่เอง อ๋อแค่นี้เองง่ายๆนะครับผม เอาละไปดูว่ามันไปออกเดี๋ยวนำทางไปดูครับ โอ้โห ตรงนี้ตรงนี้ก็ดูไม่สูงนะ ดีนะไม่มีบ้านอยู่แถวนี้ เห็นร่องรอยที่แบบว่า ร่องรอยที่แบบว่าดินสไลด์แล้วแบบอยากย้ายบ้านหนีมาก เอาเดี๋ยวเรา เปิดแอปแกร็บแป๊บนึง เราไป ไปต่อ ไปต่อ ถ้าเลี้ยวซ้ายอ่าเลี้ยวเลี้ยวซ้ายตรงนี้มันก็ไปออกตลาดกระทู้ได้ครับแต่ว่าทางก็เป็นทางถนนดินแดง เอาละเราก็อ้อมมา ได้ข่าวว่าถนนเส้นนี้เนี่ยเขาจะเปิดเปิดใช้ช่วง ก็บอกว่าน่าจะประมาณช่วง วันที่ห้าธันวานั่นแหละครับประมาณนั้นที่ผมไปอ่านดูใน มูลนิธิป่าตองนะครับ ก็บอกว่าประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้นเลย ประมาณห้าธันวาก็จะรีบให้เสร็จทันวันที่ห้าธันวาแล้วก็ จะ ติดพวกป้ายพวกไฟอะไรให้ชัดเจนนะเพราะว่า ถ้าไม่มีไฟกลางคืนผมว่าก็น่าจะเปี่ยวน่าดูฮะ น่าจะมืดอยู่ โจรไม่กลัวกลัวผีมากกว่า อันนี้สนามโกแก๊สครับสนามโกแก๊ส เฮ้ย แซด โฟร์ ครับผม แซด โฟร์ ก็นี่ฮะขับมาเรื่อยๆมันก็มาออกโอ้โห แจ่มมาก คุณภาพ คับจอมาก นี่ฮะก็มามาออกนี่เลยนะครับขับนี่เห็นไหมครับ มันก็มาออก หน้าสนามโกคาร์ท กระทู้นี่เองนะครับก็ น่าจะเลี่ยงได้ประมาณสักห้านาทีได้มั้งถ้าถนนเสร็จนะผมว่าประมาณ น่าจะกินเวลาประมาณห้าถึงสิบนาทีอะประมาณนั้นแหละครับ ก็มารอดูกันนะครับเห็นบอกว่าเขาจะเร่งให้เสร็จ วันที่ห้าธันวานี้แล้วก็ตอนนี้เรารถ รถปูนเนี่ยก็เข้าทีๆเลยนะเขาทำกลางคืนเขาก็ทำนะเมื่อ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 วานนี่เห็นกลางคืนรถปูนก็เข้าอยู่ เขาก็ต้องรีบให้เสร็จครับเพราะว่ามัน พอเลยพฤศจิกาหมดฝนเนี่ยก็เป็นหน้า high season แล้วทีนี้นักท่องเที่ยวจะเยอะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยสมทบทุนนะครับ donate กันมาในการทำถนนเลี่ยง กระทู้ไปป่าตองนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกัน